อบจ.ภูเก็ตลงพื้นที่ร่วมกับโรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ตฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เชิงรุกโมเดอร์นาสองเข็มให้ผู้ป่วยติดเตียงตามโครงการอบจ.ภูเก็ตห่วงใยประชาชน เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต มอบหมายให้นายทิวัฒน์ศรีดอกบวบ รองนายกอบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยแพทย์หญิงโชตินุช ตังกบดี แพทย์โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต เจ้าหน้าที่พยาบาล รวมทั้งทีมสธ.ประกอบด้วย นายปรีชาพัฒน์ ขันวิไลกุล สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต อำเภอเมืองเขตสิบ สท.ซี หรือนางสาวพลอยทะเลลักษมีแสงจันทร์ นายปิยะศรีดอกบวบ เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลรัศดา และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแหลมชั่น ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า เชิงรุก เข็มที่หนึ่งและสอง ให้แก่ประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุ มีอาการผู้ป่วยติดเตียงถึงบ้าน โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ในเขตพื้นที่จำนวน สิบสี่ ราย ตามโครงการอบจ.ภูเก็ตห่วงใยประชาชน เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งคณะผู้บริหารอบจ.ภูเก็ตเชื่อว่าการป้องกันดีกว่าการรักษา ตามนโยบายของนายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต หากประชาชนท่านใดอยู่ในเงื่อนไขที่กำหนด ทางอบจ.ภูเก็ต ยินดีดูแลประชาชนทั้งสามอำเภอในจังหวัดภูเก็ต โดยสามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง ในวันและเวลาราชการ
ทีนี้วันนี้เนี่ยเรามาดูนะครับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ เป็นผู้สูงอายุ คุณหมอดุกดิกก็บอกผมแล้วว่าวันนี้เรามาฉีดให้เข็มแรก แล้วก็เป็นเรื่องของ ใช้วัคซีนโมเดอร์นานะครับเป็นโมเดอร์นาเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดแล้วก็มีผลเอฟเฟกต์กับผู้สูงอายุนี่น้อยมากนะครับก็ก็จะเปิด ฉีดในภายนี้เนี่ยช่วงนี้ระยะประมาณ ยี่สิบสองอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็ยี่สิบเก้าอีกวันหนึ่งนะครับประมาณสี่ร้อยกว่าคนนะครับแต่ฉีดที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับรอบนี้นะฮะแล้วก็รอบพฤษภาเนี่ยก็กำลังดูว่ากำหนดว่าจะเอาที่ช่วงต้นเดือนพฤษภา เราก็คงต้องเปิดสถานที่เหมือนเดิมหมายถึงสถานที่ที่เซ็นทรัลนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูดูการประกาศขององค์การบริหารส่วนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยเราต้องขอขอบคุณนะครับทั้งคุณหมอดุกดิกทั้งทีมงานพยาบาลนะครับของโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็สื่อทุกท่านแล้วก็เจ้าของพื้นที่นะครับก็มีทั้งท่านสจไอ้สทแล้วก็ท่านเลขานายกซึ่งเป็นตัวแทนนายกออสมานะครับท่านเองก็ ให้ความร่วมมือนะครับในพื้นที่ ของท่านที่ท่านดูแล เมื่อท่านต้องการจะฉีดวัคซีนโมเดอร์นา ท่านจะต้องไปเข้าในแอปของภูเก็ตต้องชนะ ไปสมัครหรือท่านโทรไปที่ฝ่ายส่งเสริมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดโรงพยาบาลโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะฮะ เพื่อจะขอใช้สิทธินี้นะครับ ท่านสามารถประสานติดต่อได้เรายินดีเลยครับเพียงแต่เงื่อนไขเดียวครับท่านจะต้องเป็นคน ในมีทะเบียนบ้านในภูเก็ตเท่านั้น ก็เลยนำเรียนเชิญเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่ยังมีญาติหรือผู้ยังไม่ได้ไม่ตัดสินใจ ท่านไม่ต้องกลัวครับ วัคซีนไม่ได้เป็นเรื่องของเอ่อยาที่ต้องไปทำร้ายชีวิตท่าน แต่จะเป็นเรื่องของปกป้องชีวิตท่านไม่ให้ท่านเจออาการหนักนะครับ แต่ท่านจะเข้าใจผิดว่าฉีดวัคซีนแล้วไม่ติดนะครับ ติดครับ แต่ติดแล้วทำให้อาการเบาลง อาการหนักจะไม่มีแต่เกิดขึ้นนะครับ